สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับ Double G หนีเที่ยว แล้ววันนี้นะคะ เราก็ได้มาอยู่ห้องพักแล้วค่ะ
อยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหนเราอยู่ที่ไหนนะ
อยู่ที่ ไอ เป็นโรงแรมเป็นเนี่ยค่ะ มันมีสระน้ำด้วยลึกด้วยนะคะใครอยากมา
ไหนเราต้องมาติดต่อไหนกันเนี่ย
เดี๋ยวเราไปไปทัวร์กัน
ต้องถอดรองเท้าไปตั้งแต่นี้ไหม
ป้า นี่นะที่ที่ทานอาหารเช้านะครับ มีบริการกาแฟ เชฟ
สระน้ำ
โอ้มีสระน้ำด้วย
เรามีบ้านสอง
ใช่มีบันไดขึ้นไปด้านบนด้วย มีบันไดด้วย มาดูบันไดกันเถอะมาดูบันไดกัน
นี่มียูนิคอร์นด้วย
มาดูบันไดกัน
อ่ะแล้วเราเราจะเล่นน้ำบ้านไหนกันเนี่ย โอ้มีบันไดด้วยมีบันไดด้วยเราไปดูบันไดวิวโขง
เฮ้ยมันปีนไป สุดยอดเลยนะคะนี่คือ ใช่ไหมอ่ะ
บนดาดฟ้า
เออดาดฟ้า นี่นะคะมีดอกด้วยมีดอกไม้ ไป ไปดูห้องพักของเรากันเลย
ที่นี่มีทั้งหมดกี่หลังนะ
จำได้
สามสี่หลัง สี่หลังนะ สี่หลัง
พี่มินนี่ก็มานะเรามีสองห้องเหรอ
นี่เราเราจะไปหากันเราก็จะมุดทางนี้เอา
พี่กินพี่พ่อไปเล่นซ่อนแอบได้ไหมอยากเล่น แต่ว่า
ขึ้นดาดฟ้าได้มั้ง ขึ้นดาดฟ้า
เดี๋ยววันนี้เราจะกินหมูกระทะกันตรงนี้
ไปเปลี่ยน
ไปกันไปช่วยกันขนของกับลูกเอ้ยหลบฟัง
อ้าวพี่เอาที่นอนมาให้แล้วนะครับ อันนี้เป็นหลังที่สอง เป็นหลังที่สองนะครับ นี่มีเหมือนกันครับโซฟา
ค่ะเอาไปเลยยายกำลัง
อ๋อมีไดร์เป่าผมให้ด้วยนะครับ
อ่าโอเคค่ะ
โจมาเร็วๆนะโจ
ยายกับเราเลยไหม
ครับ
ถ่ายมาเลย
เดี๋ยวอันนี้อะไรเอ่ย ของเราหลังไหนนะ
ข้างหลังนี้แหละ
มีสระน้ำทุกหลัง
จ้าเอ
ถ่ายเลยนะเดี๋ยว
อ้าวพร้อมยังพร้อมจะเล่นน้ำหรือยัง อ่าไหนพร้อมแล้วไหนทำหน้าไงพร้อมแล้ว อ้าวไปเปลี่ยนชุดลุย
พี่คิงพี่จะครอบครองเรือคนเดียวเหรอ ไปกัน
นี่อันนี้ก็เหี่ยว อ่ะอ้วน
บายบาย อ่าบ๊ายบาย โอ๊ย ก็ดีชอบเลยนะ
หนาวพี่กินหนาวไหม กินหนาวไหม
ได้เลย รองเท้า หนาวจัง หนาว เราไม่ขึ้นนะ
เหี่ยว
กระโดดน้ำอีกดีกว่า
อ่ะยิ้มหวานดิยิ้มหวาน โดดตุ้ย ไหนขอขอภาพโดดหน่อยขอขอท่าโดดหน่อยโดดสองคนลงตู้มอย่างเงี้ย อ่าโดดพี่คินโดด <laughs>
เทมผีเลย
โอ้โหพูดแม่ ลงลงลงถึงพื้นที่ไปกินแค่ไหนลงถึงพื้นแล้วยกยกแขน
ถึงไหม ไม่ไม่เท่าไหร่ได้อยู่ได้อยู่
สองหัว โอ้ก็สองหัว
บ้านนู้นมายังบ้านนู้นน่ะ
บ้านรถยังไม่เรียบร้อย
โอ้นี่เตรียมพร้อมนี่มีทั้งหมวกมีทั้งแว่นเลย <laughs>
ใส่แว่นไม่ได้ ใส่แว่นไม่ได้ โอ้ย ไม่ มาแล้วจ้า โอ้โห คุณจะลงอย่างไร
ให้ฉันลงด้วย เฮ้ยพี่ให้ฉันก่อน
พี่เอาน้ำเปล่าไหม
เอาเอาเอา
ก็พี่ถ่ายเมื่อวาน
ตกใจกล้อง
ว่าถ่ายลงยูทูบ